หัวเรื่องวันนี้ผมก็จะมาสอนเรื่องวิธีการโพสต์ วิธีการเขียนบทความลงเว็บ ThaiGameCity นะฮะ ตอนแรกเลยเราก็เข้าไปที่ www.thaigamecity.com สำหรับทีมงานนะฮะ จากนั้นเราเข้าไปที่เข้าสู่ระบบ แล้วก็พิมพ์ ชื่อทีมงานที่ต้องการ เช่นหนึ่ง พิมพ์ปุ๊บ ทีนี้เราก็จะมาเห็นหน้า control panel ของเราละ เราก็จะสามารถ ทำอะไรได้บ้าง เราก็จะสามารถเขียนบทความใหม่ได้โดยคลิกที่ New Post นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอา คัดลอกเนี่ย มาจากเว็บอื่นก็ได้ เช่นเว็บ สมมติที่เว็บนี้เราไปหามา ครับ แล้ว exit แฟนแฟนซี F2 นะครับผมก็มาลงนี้ copy นี้มาลงนี้ ส่วนภาพนี้ ภาพนี้เราก็ กดนี้แล้ว copy ไปเลย เอาไปลง ลากลงมากด Ctrl C เป็น Word นะครับ ก็ copy ลงมา แล้ว เกมเมื่อกี้เราสำรวจแล้วว่ามีอยู่ไฟล์ใช้ไม่ได้นะครับ เรามาเปลี่ยนเกมนี้แทนก็คือ Persona 3 SES นะครับ Copy ไปวาง แล้วก็เอารูปภาพมานะ Copy Ctrl C Copy Ctrl V มาเลยที่นี่ ก็เอาลิงก์เนี่ยคลิกขวา Copy link ใน position เรามาเขียนเองก็ได้ว่า ดาวน์โหลด หรือว่าเราใช้วิธีนี้ก็ได้เดี๋ยวดาวน์โหลด แล้วก็มาเอาไว้แล้วก็ลิงก์ ใส่ลิงก์เข้าไป ใส่ลิงก์ของ MediaFire เข้าไปครับ นี่คือเปิดหน้าต่างใหม่หรือว่าจะเปิดหน้าต่างเก่า ใครไม่ต้องสนใจนะครับก็กด insert เข้าไป นี่ก็เป็นดาวน์โหลด หามาแล้ว ปรับมันก็ได้ตามใจเราชอบเลยนะ แล้วก็ ใส่รายละเอียดนิดหน่อย รายละเอียดที่เราหามาได้เนี่ยเรา search จาก Google มา นี่ผมก็อาจจะ search Google มาได้ภาพนี้ครับ ได้ information แบบนี้มาแล้วก็ copy information แบบนี้มา ก็ วาง ต้องการก๊อปตรงไหนมาก็วางได้ นี่นะครับ copy มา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  วาง จัดหน้ากระดาษตาม ให้เรียบร้อยแล้วกันนะครับ ให้ดูดีให้น่าดาวน์โหลด สำหรับสมาชิก ครับ ทีนี้ เราก็ต้องเอา image thumbnail เพื่อที่จะให้รูปใหญ่โชว์หน้าเว็บและรูปเล็กโชว์หน้าเว็บ อาจจะรูปนี้ก็ได้อะแล้วคลิกขวารูปนี้แล้วก็ copy image location เพื่อจะเอา ซอสข้อมูลจริงๆของ image รูปภาพเนี่ยมันก็ เมื่อที่ copy ต้องฟิลนะ แล้วก็ที่ feature thumbnail แล้วก็ใส่ไปแล้วก็ add แล้วก็ add thumbnail ธรรมดาอีก thumbnail ธรรมดานี่คือรูปเล็กที่โชว์บนเว็บ ส่วน feature thumbnail คือรูปใหญ่ที่อยู่บนเฮดอะ แต่จะใส่เหมือนกันก็ได้ <coughs> จากนั้น นี่คือเกมอะไร ต้องดูว่า PS2 นั่นนะครับ ผมก็จะไปติ๊กว่าอันนี้คือ PS2 Sony PlayStation 2 นะครับ แล้วแท็กนี้ก็คือเวลาคน search จาก Google ก็จะมาเจอตรงนี้ครับ จะใส่เลยทั้ง3คำเลยก็ได้ search มาจะเจอนะครับ เว็บเราหลังจากนั้นเราก็เรียบร้อยแล้วเช็ค โอเคทุกอย่างผ่าน แล้วกด publish ไปเลย publish อยู่ปั๊บ แล้วก็ดู view post ของเราเนี่ยครับ กดเข้าไป จะเป็นอะไรอย่างนี้ได้นี้อย่างนี้ ก็ดาวน์โหลดก็เป็นอย่างนี้ ครับก็ประมาณนี้ครับ การตกแต่งอะไรก็ตามใจชอบเลย ที่ต้องการจะลงหมวดไหนนะฮะ มีหลายหมวดให้เลือกมากมายเลยนะฮะ ก็อย่างเช่น เนี่ย Sony Arcade สูตรเกมหรือใครอยากจะลงเกมรีวิว นะฮะ ก็ลงได้ ก็มีหลายอย่างให้เลือกนะครับ ลงได้หมดเลย หรือว่า ไม่พอ หรือว่าไอ้ category หมวดหมู่ไม่พอ ต้องการเพิ่มก็บอกผมได้นะครับอยากให้เพิ่ม ครับแค่นี้ก็เป็นการจบการทำงาน สำหรับการโพสต์ บทความลงไทยเกมซิตี้นะครับ ครับผม